ครับส่วนข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับวันนี้มาพูดคุยเรื่องของบัตรทอง30 บาทรักษาได้ทุกทีซึ่งสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เปิดให้บริการนะครับไม่ใช่แค่ให้เปิดให้บริการ30 บาทรักษาทุกทีเนี่ยแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวน้องงอมเดี๋ยวนี้นะ
อืม
ทันสมัยนะครับรวดเร็วนะเป็นพันธุ์กันบ้างวันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากนั้นคุณมนตรีสุดส้มกับผู้อำนวยการกลุ่มของกลุ่มผู้อำนวยการกลุ่มสปสช.เขต 11สุราษฎร์ธานีนะครับจะมาร่วมแกะประเด็นครับสวัสดีครับท่านผอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับผู้อำนวยการกลุ่มสปสชเลยฮะ
สปสชเขต 11
ใช่เป็นตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่ม ก็จะเป็นรองจากผู้อำนวยการเขตครับ
อ๋อ
อ่าค่ะ
ครับผม ก่อนอื่นเลยผมได้เกริ่นไว้เมื่อกี้คือโครงการ30 บาทรักษาได้ทุกที่สุขภาพดีใกล้บ้านอะไรครับคือความเป็นมาเป็นยังไงครับ
ครับ ผมมานะต้องเรียนสองท่านและท่านผู้ชมนะต้องย้อนไปประมาณปี2510ไม่ใช่ปี2545นะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่เรามีพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติขึ้นมานะครับก็คือเพื่อสร้าง การเข้าถึงสร้างสิทธิ์นะสร้างสิทธิ์แล้วก็การเข้าถึงสิทธิ์การรักษาพยาบาลของประชาชนไทยเดิมทีนั้นสิทธิ์หลักของเราก็มีสิทธิ์ข้าราชการกับสิทธิ์ประกันสังคมใช่ไหมแต่ประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีสิทธิ์ก็ปี2545นี่ก็มี
ครับ
ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทองหรือ30 บาทรักษา
ค่ะ
อืม
ทุกโรคนะตรงนั้นจำ
30 บาท
ตอนนั้นค่ะ
ได้นะฮะ เริ่มต้นมาต่อมาก็แต่ก่อนก็จะเป็นบริการของโรงพยาบาลของรัฐบาลเป็นส่วนใหญ่เป็นหลักนะครับต่อมาก็
ครับ
ค่ะ
ขยายเป็นภาคเอกชนก็คือโรงพยาบาลเอกชนนะครับ
อืม
ที่สมัคร ขึ้นทะเบียนร่วมให้บริการกับสปสช.นะครับอันนี้แล้วก็มีโรงพยาบาล นอกสังกัดรัฐบาลเช่นของกระทรวงมหาดไทยอะไรต่างๆเหล่านี้รวมถึงโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยอันนี้ก็เข้ามาร่วมบริการนะครับพอระยะต่อมานะครับ
ครับ
ก็จะมีโรงพยาบาลเอกชนเข้าร่วม
ค่ะ
อืม
สมัครเข้าร่วมแล้วเราจะเห็นว่าหลายๆโรงพยาบาลใช่ไหมให้บริการก็คือต้องขึ้นทะเบียนกับสปสช.แล้วก็รับ ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงก็ไปเข้าดูแลนะครับรับงบประมาณจากสปสช.อย่างเงี้ยประมาณนี้ครับพอต่อมา ก็มีการอำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้นก็มีผู้ป่วยโรคเรื้อรังค่อนข้างจะเยอะเราไม่ต้องไปอ่านที่โรงพยาบาลก็จะมีร้านยาเข้ามาใช่ไหมก่อนร้านยาเข้ามารับส่งยาโรคเรื้อรังที่ต้องรับประจำไม่มีความจำเป็นจะต้องไป
ครับ อืม ครับ
โรงพยาบาลก็ต้องไปรอคิวแออัดนานนะครับยาประจำได้ประจำนะฮะไม่ต้องหาหมอทุกเดือนเงี้ย
ค่ะ
3-4 เดือนค่อยหาครั้งหนึ่งแต่ต้องรับยานี่ ก็มีการส่งยาทางไปรษณีย์
ค่ะ
อืม
มีส่งยาทางร้านยา
ครับ
ค่ะ
ไหมไปรับยาที่ร้านยาใกล้บ้านก็ได้อันนี้ก็เป็นเริ่มพอโควิดนะฮะโควิด
อืม
ทีนี้ มันมีข้อจำกัดเยอะแยะเลยเรื่องของ
ครับ
การลดการสัมผัส
อืม
ค่ะการเดินทางอะไร
ความแออัดต่างๆการเดิน
การเดิน
ด้วย
ทาง
ทางการไปโรง
อืม
มันก็มีเขาเรียกว่า
พยาบาล
new normal หลายๆอย่างพฤติกรรม
ค่ะ
ครับ
คนด้วยนะพฤติกรรมบริการสุขภาพก็เปลี่ยนไปนะครับก็ เริ่มมีหน่วยต่างๆเข้ามาช่วยนะครับ
ครับ
ก็พัฒนาต่อยอดจากร้านยา ร้านยา หลายๆอย่างหลายๆแห่งหลายๆรูปแบบนะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วพอหลังโควิดนะมันก็มีงาน ปรับ สูงขึ้นทีนี้ไม่ใช่รับร้านยาอย่างเดียวแล้วก็บอกว่าแต่เดิมทีนะเข้าใจนิดหนึ่งนะว่าถ้าท่านอยู่โรงพยาบาลไหนท่านก็ต้องไปรักษาตามนั้น
อืม ครับ
ตามสิทธิ์เลยใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่าขึ้นทะเบียนตามสิทธิ์นะ
อืมตามสิทธิ์ครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าเราเหมาจ่ายงบประมาณที่นั่นนะทีนี้ พอหลังโควิดมันก็มีพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายอย่างที่บอกนะครับรวมถึงประชากรเราเคลื่อนไหวเยอะ
อืม
เราเมืองท่องเที่ยวนะฮะแรกๆเลยนะ
ครับครับ คนมากัน
เดี๋ยวไปนะเรานะท่านอยู่สุราษฎร์ท่านอาจจะไป
ค่ะ
ครับ
จังหวัดภาคเหนือไปภาคอีสานต่างๆแต่บางครั้งก็เจ็บป่วยฉุกเฉิน
อืม
ก็อันนี้มีบริการอยู่แล้วนะครับฉุกเฉินอุบัติเหตุหรือว่า เจ็บต่อมาเขาเรียกว่าเหตุเจ็บป่วยด้วยความจำเป็น
ครับ
ค่ะ
ลืมยา
อ่า
โรคเรื้อรังลืมยาความแบบ
ค่ะ
ไปรับได้
ครับ
อืม
โดยที่ไม่ต้องมีใบส่งตัวไปขอรับยาได้ตรงนั้นนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเจ็บป่วยด้วยความด้วยเหตุอันจำเป็นเข้ารับบริการด้วยเหตุอันจำเป็นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นพัฒนาการคนไข้อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจะรับข้ามจังหวัดได้เป็น step แรกพอมาปี
อืม
2567 เนี่ย
ค่ะ
เราจะมีคำพูดว่า 30 บาทรักษาทุกที่
ทุกที่
เปลี่ยนจากรักษา
เปลี่ยน
เปลี่ยน
ทุกโรค
แล้วจาก
ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
45
นะครับทีนี้ไม่จำกัดแล้วว่าเป็นประชาชนแต่เดิมเราบอกว่า
ครับ
เหตุ เจ็บป่วยอันจำเป็นก็คือข้ามจังหวัด
อืม
อืม
นะครับคนนครมาสุราษฎร์เนี่ยมาใช้ได้แต่ตอนนี้คือคนสุราษฎร์จะข้ามหน่วยบริการแล้วเขาเรียกว่า30
ค่ะ
บาทรักษาทุกที่
อืม
นะครับมันจะมีพัฒนาการของมันมาเรื่อยๆ
ครับ
เรื่อยๆนะแต่30 บาทรักษาทุกที่เนี่ยมันมีนวัตกรรมขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
นวัตกรรมที่บอกว่ามี7หน่วยบริการซึ่งเป็นภาคเอกชน
อืม
ค่ะ
เข้ามาให้ร่วมบริการตรงนี้แหละครับ ที่จะเป็น7 นวัตกรรม
เจ็ดนวัตกรรม
ค่ะ
เพราะว่านวัตกรรมนี้เป็นภาคเอกชนหมดแล้วนะครับ
อืม
อืม
เป็นภาคเอกชนที่เข้ามาเติมเต็มระบบปกติเราก็จะมีศูนย์สุขภาพชุมชน
ครับ
ของอบต.เทศบาลมีรพสต.แม้โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลอยู่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลจังหวัดให้บริการอยู่
อืม
ครับ
นะครับแต่วันนี้ก็จะเป็นการบริการสูงขึ้นแต่ระดับชุมชนเนี่ยเราคิดว่ามันยังมีช่องว่างอยู่ในเรื่องของการบริการใช่ไหมเพราะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
ว่าการ ข้ามหน่วยต่างๆนี่เขาไปใช้ในบริการใน โรงพยาบาลเนี่ยมันก็ไปเพิ่มความแออัดต่างๆ
ค่ะ
ก็เลย ให้มีหน่วยนวัตกรรมขึ้นมา7แห่ง
อืมค่ะ
นะครับเป็นภาคเอกชนล้วนๆที่เข้ามาร่วมใน30
อืม
บาทรักษาทุกที่นะครับ
ค่ะคราวนี้พูดถึงหน่วยนวัตกรรมทั้ง7ประเภท7
อืม
ครับ
แห่งที่ผอบอกเนี่ยค่ะ
ฮะ
มีอะไรบ้างนะคะ
มีอะไรบ้างครับ
ก็อย่างที่บอกนะเขาจะเน้นเป็นหน่วยปฐมภูมิ
ค่ะ
หน่วยปฐมภูมินะครับก็คือ
ปฐมภูมิ
เดิมทีร้านยาเนี่ยเราทำ
ครับ
partner กันมาตั้งแต่ว่ารับส่งยาอะไรต่างๆนะครับมาต่อมาก็ขยายเป็นประเภทคลินิกทั้งหมดนะคลินิก
ค่ะ อืม
ครับ
เวชกรรมหรือคลินิกหมอใช่ไหม
อืม
คลินิกหมอนะครับคลินิกทันตกรรม
ครับ
คลินิกทันตกรรมคลินิกกายภาพบำบัดคลินิกแพทย์แผนไทยคลินิกเทคนิคการแพทย์คลินิกพยาบาลแล้วก็เป็น7อย่าง
อ่า
นะครับเป็น7อย่างเข้ามา
อันนี้คือ 7นวัตกรรม
7นวัตกรรมครับ
ครับ
ที่เราเพิ่มขึ้นมาคราวนี้ เราสามารถใช้สิทธิ์ได้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศแล้วหรือยังคะตอนนี้
ได้เรียบร้อยแล้วครับอันนี้เริ่มต้นเป็น1 ปีเต็มนะฮะที่กว่าจะ
ค่ะ
ครับ
เฟสแรกนะครับจำได้ว่า7 มกราคมเราเปิด
อืม
4จังหวัดนะ4 จังหวัดซึ่งภาคใต้เรายังไม่มี
อืม ค่ะ
เอาปัตตานี
มีแค่จังหวัดเดียวอืม
แต่สำนักงานหลักประกันสุขภาพในพื้นที่สปช.เขต11 สุราษฎร์ธานีเรา7 จังหวัดนะยังไม่มีเฟส
11 ไม่มี อ่า
ค่ะ
แรกนะเขามี4จังหวัดนะภาคใต้เราไปที่ปัตตานีนะครับ
อ่าครับ ครับ
เป็น4ภาคก่อนนะภาค
ค่ะ
อืม
เหนือภาคกลางภาคใต้นะครับภาคใต้ พอระยะที่2นะเดือนมีนาคมนะจากมกรา67เป็นมีนา1
ครับ
มีนา
ค่ะ
67ก็เป็นเฟสที่2
อืม
อืม
ก็เพิ่มอีก8จังหวัด
ครับ
อันนี้ก็ได้เขตสุขภาพนะครับเขตสุขภาพเพราะว่าประเทศไทยเรามี13เขตสุขภาพนะ
อืม
ค่ะ
อืม
ก็เดิมทีเริ่ม4ก็4เขตสุขภาพก่อนเขตละ
อืม ค่ะ
1พอ8เขตเป็น 12เขตเฟสที่2เนี่ยนะฮะ 1 มี
อืม ครับ
ค่ะ
นาของเราก็มีจังหวัดพังงาเป็นจังหวัดเริ่มต้น
อ่า
ค่ะ
นะที่ว่าสามารถใช้บริการได้ทั้ง7แห่ง7นวัตกรรมด้วย
ครับ
และไปได้ทุกที่ด้วยนะครับ พอเฟสที่3ก็จะเป็นกรุงเทพมหานครนะครับช่วงเดือนธันวาคม 25 ธันวาคม
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งก็ พัฒนาระบบนะครับการเชื่อมฐานข้อมูลได้ทุกอย่างนะครับก็เป็นกรุงเทพมหานครและล่าสุดครับคือวันที่1 มกราคมนะครับแล้วก็
ครับ
68 ที่ผ่านมานี่เองใช่ไหมอืม
ประกาศ ใช่ครับ ก็ครบ 100% ทุก77 จังหวัดนะครับประชาชนทุก
ทั้งทั่วประเทศ
ค่ะ
คนก็
ครับ
สามารถไปใช้ในหน่วยนวัตกรรม7 แห่งได้แ
อืม
อืม
ต่มีข้อแม้เดียวคือต้องเป็นผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองเท่านั้น
อ๋อ
อ๋อ
นะครับ
ต้องเป็นสิทธิ์บัตรทองเท่านั้น
ครับ
แต่เขาบอก
อันนี้การรักษานะการรักษานะครับ
ครับเขาบอกมี32กลุ่มอาการที่สามารถใช้ได้
อืม
ใช่ครับเป็นกลุ่มอาการรักษาเบื้องต้นคือเจตนาอย่างบอกว่า1ลดความแออัดคนที่เจ็บป่วยเล็กน้อยไม่จำเป็น
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่ควรจะเข้าไปแออัดที่โรงพยาบาลนะครับ
อืม
อืม
เพราะมันหนึ่งมันลดกันมาแล้วมันเสียค่าใช้จ่ายเสียเวลาค่า
ครับ
ค่ะ
เดินทาง
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะก็เอาง่ายๆเลยปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไอจามน้ำมูกไหลอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับคือโรคที่ไม่ซับซ้อนนะครับถ้าไปอ่านก็จะมีเยอะแยะมากมาย
อืม
ในส่วนของ
12อาการนี้
32อาการเนี่ยนะถ้าไล่ดูแล้วมันก็จะเนี่ยอย่างเงี้ยปวดหัวตัวท้องเสียท้องร่วงนะครับ
ค่ะ
ท้องผูกผื่นคันหิดเหาเป็นแผลฝี
ครับ
ค่ะ
หนองแมลงสัตว์กัดต่อยคลื่นไส้อาเจียนเหน็บชา
อืม
เนี่ยเราพูดเราจะเข้าใจว่าถ้าเอ่ยอาการอ๋อมันประมาณนี้แหละ
อืม ประมาณนี้
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
อ่าครับ
เป็นเจ็บป่วยน้อยจริงๆบางทีบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นประมาณนี้บางคนเขาไม่ไปโรงพยาบาลนะเพราะว่า
อืม
หนึ่ง สิทธิ์ถึงจะมีนะ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเราจะเน้นเขาเพราะสิทธิ์มีแต่ว่าเอ๊ะ ไปนี่นะปวดท้อง
อืม
ต้องไปรอคิวนานแน่นอนเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ไป
อืม
ค่ะ
อันนี้ตัวหนึ่งนวัตกรรมเข้ามาเติมเต็มนอกจากลดความแออัดแล้วหนึ่งก็ให้อยากให้เขาเข้าการรักษาได้ทันท่วงทีถึงจะไปป่วย
ครับ ครับ
อืม
เล็กน้อยนะครับ
เข้าถึงได้ง่าย
เข้าได้
อืม
สะดวก
ง่ายจะได้รีบรักษาก่อนเพื่อป้องกันบางครั้งปวดท้องเนี่ยการเริ่มต้นอาจจะปวดธรรมดาถ้ารักษาไว้อาจจะเป็นไส้ติ่งเงี้ยมัน
อืม ค่ะ
อืม
ก็จะเจ็บปวดมากยิ่งขึ้นและการรักษาก็จะมีค่าใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นยุ่งยากซับซ้อนมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ถ้ามีหน่วยนวัตกรรมเนี่ยปวดท้องไม่ไปโรงพยาบาลไปคลินิกข้างๆได้ไหม
อืม
อืม
หรือจะไปที่ร้านยาไหมอันนี้ครับผม
ค่ะ
อืม
อืมอันนั้นคือในกรณีของอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย
ครับน้อยๆ
เล็กน้อย
32 อาการนะคะแต่ถ้าในกรณีที่เจ็บป่วยหนักมาก
ครับ ครับ
อืมหนักมาก
เจ็บป่วยฉุกเฉินอย่างเงี้ยค่ะผอ
อืม
อันนี้เราตอนนี้หนึ่งนะครับเรื่องของการเข้ารับบริการเจ็บป่วยเล็กน้อยตามคลินิกหรือว่าตามเจ็ดนวัตกรรมของที่นี่นะฮะโดยเฉพาะ
ครับ
ค่ะ
ร้านยากับคลินิกพยาบาลเนี้ย เขาก็จะมีระบบอยู่นะระบบในการติดตาม
อืม
ภายใน3วันหรือ72 ชั่วโมง
ถึงเราไปร้านยาก็ติดตามเหรอคะ
มีติดตามครับมีระบบติดตาม
อ๋อ
อ๋อ
เพื่อไปติดตาม follow up ว่าเอ๊ะรับยาไปแล้วเพราะเขาว่ารับยาเขาให้รับยาใช่ไหมรับยาไปแล้วดีขึ้นไหม
ครับ
อืม
อ๋อ
เพราะมันเป็นอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยนะภายใน 32 ชั่วโมงถ้า
ค่ะ
ไม่ดีขึ้นจำเป็นต้องรับยาเพิ่มไหมหรือว่าถ้าเป็นมากกว่านั้นก็ต้องแนะนำนะฮะนี่เนี่ยเจ้าของหน่วยบริการต่างๆ
อืม
ค่ะ
นะร้านยาต่างๆเนี่ยเขาก็จะแนะนำว่าโอเคคุณต้องไปรักษาต่อนะที่โรงพยาบาลไหนอย่างไร
อื ม
นะครับอันนี้แนะนำนะครับ
ก็ อันนี้อยู่ในนวัตกรรมไหม
ค่ะ
อันนี้เป็นนวัตกรรมนะคือ
ครับหรือว่าไง
อืม
อ่าครับ
ระบบมันจะมีแบบนี้คือว่านอกจากการให้การรักษาแล้วเนี่ย
อ่าครับ
ให้ติดตามอาการโดยจะรูปแบบไปไหนอย่างไรจะโทรศัพท์ตามหรือว่าจะไปเยี่ยมอันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่หน่วยนั้นนะ
อืม ครับ
อืม
ครับซึ่ง
ค่ะ
ส่วนใหญ่หน่วยนี้ก็อยู่ในชุมชนก็จะรู้จักและคุ้นเคยกันนะครับเขาก็จะมี
อืม
ครับผม
ระบบติดตามแต่กรณีเจ็บป่วยฉุกเฉิน
ฉุกเฉินอืม
ครับ
อันนี้คนละสิทธิ์กันเลยนะคนละระบบกันนะ
อ๋อคนละระบบกัน
อ๋อ
เมื่อกี้นี่คือเจ็บป่วยเล็กน้อยนะ
ค่ะ
ครับ
ไปสามารถไปรักษาตามเขาเรียกหน่วยปฐมภูมิหน่วยนวัตกรรม7แห่งได้
ครับครับ
ค่ะ
แต่ถ้า
ถ้าฉุกเฉินเนี่ยเขาเรียก
ฉุกเฉิน
อืม
ว่าเป็น UCEP
อ๋อยู
นะ
อืม
เซฟ
UCEP นะฮะพูดง่ายๆคือ UCEP ก็คือเป็นเรื่องของผู้ป่วยฉุกเฉินและวิกฤต อันนี้ประชาชนคนไทยทุกคนนะเมื่อกี้เราคุยถึงคนสิทธิ์บัตรทองนะ
อ๋อไม่จำเป็นต้องเป็นสิทธิ์บัตรทองจะเป็น
อื ม
นี่
สิทธิ์ประกันสังคมก็ได้อะไรก็ได้
ประกันสังคมขอให้คุณเป็นคนไทยมีเลข
อ๋
อ่า
13หลักคุณมีสิทธิ์เข้ารับการรักษา
อ
โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
อืม
นั่นหมายความว่าโรงพยาบาลไม่ได้บอกว่าทุกสังกัดนะ
ค่ะเอกชนก็ได้
เอกชนก็ได้แต่ว่ามีข้อแม้ว่า72
อืม
ชั่วโมง
72ชั่วโมง
อืม
72 ชั่วโมง
อยู่ได้อยู่ในโรงพยาบาลได้72ชั่วโมงอย่างนี้
ที่จะต้องไม่มีค่าใช้จ่าย
เอกชน อืมอืมครับ
อืม
ถ้า พ้นวิกฤตนะอาจจะชั่วโมง2 ชั่วโมงนะพ้นวิกฤตเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ ส่งต่อหน่วยต้นสังกัดที่ขึ้นทะเบียนเอาไว้
ครับ อ่า
ค่ะ
ไปรักษาเช่นใครอยู่โรงพยาบาลขึ้นทะเบียนโรงพยาบาลสุราษฎร์ก็ส่งต่อโรงพยาบาลสุราษฎร์เนี่ยนะ
อืม ค่ะ
อืม
ส่งต่อไปรักษาต่อ
อืม ได้
อันนี้ตามสิทธิ์นะครับอุบัติเหตุแหละครับ
อ่า
อุบัติเหตุนี้ และสามารถรักษาได้ทุกที่อยู่แล้วนะฮะ
ครับ
รักษาได้ทุกที่อยู่แล้ว โดยเฉพาะสิทธิ์บัตรทองนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือไปที่ไหนยังไงเนี่ยสปสช.จะเป็นคนหน้าที่ตามจ่ายให้เอง
อืม
จ่ายค่าบริการ
อืม
ไปเกิดอุบัติเหตุที่ไหนก็เข้าที่บ้านครับผม
โรงพยาบาลไหนก็ได้
อืมค่ะ
ถ้า ถ้าเข้าโรงพยาบาลของเอกชนก็เป็น UCEP ที่ว่านะ 72 ชั่วโมงถ้าโรงพยาบาลรัฐอื่น
ค่ะ
อ๋อ
ก็รักษาไปได้เลยนะครับผม
ก็คืออุบัติเหตุก็อยู่ใน UCEP ด้วย
ครับฉุกเฉิ
อ่า
อืม
ฉุกเฉิน
นวิกฤตนะ
วิกฤต
ครับผม
นะครับก็อยู่ในนี้
ค่ะ อ่ะก็ถือเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากๆ
ครับ
ใกล้ตัวมากครับอยากจะ
เลยนะคะ ค่ะคราวนี้นะคะให้ฝากถึงพี่น้องประชาชนค่ะถ้าต้องการจะเช็คสิทธิ์เราต้องเช็คสิทธิ์ยังไงแล้วก็รวมไปถึงถ้าเราใช้บริการแล้วติดขัดหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมต้องทำยังไงได้บ้าง
อืม ครับ
อันนี้เลยนะก็30 บาทรักษาทุกที่จริงๆมันจะมีคำว่าโดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวใช่ไหม
ครับครับ
ค่ะ
ตาม concept ของมันนะครับก็รบกวนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ อันแรกเลยถ้าให้ลงทะเบียนนะลงทะเบียนบอกพร้อมนะอันนี้มันอย่างที่บอกว่าเราไปใช้ทุกที่แต่ถ้าจะให้ดีนะฮะ
ครับ อืม
ทุกที่ที่เราไปรักษาเขาควรจะต้องรู้จักเราด้วยว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรเคยรับยาอะไรรักษาเรื่องไหนมาบ้างอย่างที่บอกยกตัวอย่างปวดท้องเคย
อื ม ครับ
ผ่านการผ่าตัดโน่นนี่นั่นมาประวัติการรักษาครับ จะเข้าไปอยู่ในระบบ ดังนั้นท่านไปรักษาที่ไหนนะคุณ เจ้าหน้าที่นะครับหรือคุณหมอคุณพยาแพทย์เขาก็จะดึงข้อมูลเขาเลยดึงเปิด ดู เช็คข้อมูลได้
เช็คข้อมูลได้
ค่ะ
เสียบบัตรประชาชนเข้าไปได้เลยเขาเช็คข้อมูลได้เลยว่าอ๋อ
อืม
นี่คุณมีโรคประจำตัวนะคุณเคยป่วยคุณผ่าตัดการวินิจฉัยนะครับและการรักษาต่างๆมันก็จะแม่นมากขึ้นไม่เสียเวลาเพราะตอนนี้คือเราไม่มีใบส่งตัวเข้าใจไหม
อ๋อ ครับอ่าอ่า
30 บาทแต่เดิมโอเคถ้าใบส่งตัวเขียนเยอะนะโอ้โหคนนี้ป่วยยาวโดยเฉพาะอาการปัจจุบันนะฮะ
เขียนไว้ส่งตัว
ค่ะ
ครับ
ป่วยยาวเขียนให้ชัดเจนเลย
อืม
ทางนู้นเขาก็โอเค แต่อันนี้ จะให้มาโทรถามที่ไหนยังไงเจ้าตัวยังไม่รู้จักว่าเคยกินยาอะไรเป็นยังไงใช่ไหม
ค่ะค่ะ
นะให้ลงทะเบียนหมอพร้อมประชาชนด้านแรกเลยนะครับ
อืม
อืม
ลงทะเบียนหมอพร้อมเพื่อฐานข้อมูลสุขภาพของท่านจะไปอยู่ในนั้นนะครับ
ค่ะ
หน่วยอื่น
อืม
อันที่สองก็พกบัตรประชาชน
ครับ
ค่ะ
นะครับเข้าไปรักษาทีนี้พอหน่วยนวัตกรรมเนี่ยก็อาจจะสังเกตยากนิดนึงเพราะว่ามันมีทั้งร้านยาทั้งคลินิกแพทย์คลินิกทันตกรรมกายภาพบำบัด แพทย์แผนไทยนะครับคลินิกเทคนิคการแพทย์
อืม
เขาก็ไม่ได้เข้าร่วมทุกแห่งนะ
อืม
เราสังเกตอะไรได้บ้าง
สังเกตอันนี้เลยนะฮะอยากจะโชว์เนี่ยนี่ฮะ
อ่า วันนี้ผอมี
อ๋
ตรงนี้แหละครับหมอเตรียม
prop มาด้วย
อ
มาให้เรียบร้อยนะครับ
ก็คือถ้ามีสัญลักษณ์แบบนี้ที่หน้าคลินิก
ตรงนี้ นี่ฮะร้านอะไรครับคลินิกยา
อ่า
30 บาท
ร้านหมอพยาบาล30 บาทนะอัน
รักษาทุกที่
รักษาที่นะครับ
อ่า
สั้นๆง่ายๆเป็นสัญลักษณ์ได้เลยนะฮะอันนี้หมาย
ค่ะ ถ้าเจอแบบนี้คือใช้บริการได้เลย
ใช้บริการได้เลยนะครับ
อ่า
ก็
บัตรประชาชนไปนะครับใบเดียว
บัตรประชาชนใบเดียวย้ำนะครับย้ำนะครับแล้วก็ทำฐานข้อมูลของตัวเองให้เรียบร้อย
ค่ะ
ครับผม
นะครับโดยสมัครเข้าไปที่หมอพร้อมอันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะสุดท้ายนิดนึงค่ะถ้า
ครับผม
ครับ
จะติดต่อขอคำปรึกษาเพิ่มเติมช่องทางไหนได้บ้างคะผอ
เอาง่ายที่สุดเลยดีกว่านะครับจะได้จำง่ายๆคือครับ สายด่วน Contact Center ของสปสช.นะครับก็คือ
ค่ะ
330
1330 นะครับ อันนี้โทรได้ทุกเรื่องทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้ป่วย ประชาชนที่อยู่ในระบบสิทธิ์บัตรทองนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีข้อแนะนำ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นว่าเขาจะชี้ช่องต่อไปว่า
อืม อืม
บริการที่ต้องการหรือคำถามอะไรที่ต้องการจะได้คำตอบเนี่ยก็จะมีช่องทางแนะนำต่อไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งระบบตรงนี้ครับสปสช.เองนะ โดยเฉพาะส่วนกลางก็จะมีทีมงาน
อืม
ไว้รองรับนะครับหลายร้อยคู่สายนะครับรับไว้แล้วก็จะส่งต่อเรื่องอะไรเกี่ยวกับคนสุราษฎร์เรื่องอะไรเกี่ยวกับนคร
อืม
ภูเก็ตพังงากระบี่ก็จะส่งมาที่
ก็จะส่งไปให้ที่นั่น
อ่า
สำนักงานหลักประกันสุขภาพเขต 11 สุราษฎร์ธานี
อ่ะ
เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ได้ติดตามนะครับ
ครับ
ค่ะ
ติดตามให้ต่ออีกครั้งหนึ่ง
1330จำง่ายๆนะ
บ่ายโมงครึ่ง
1330 ง่ายๆสุดนะ
ค่
นะครับ
ครับผม
ะ
<laughs> นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านมนตรีสุดสมครับผู้อำนวยการกลุ่มสปสชเขต11สุราษฎร์ธานีครับขอบคุณมากครับท่านผอครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ